อยากได้รถกระบะทำกินผ่อน ห้าพัน ไหมนี่เลยครับวันนี้ผมมีมาให้สามคันด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่คันแรกนี้เลยคันแรกนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า เกรด B ปี สิบแปด นะครับผมได้เป็นตอนเดียวตัวเตี้ยนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นกันชนดำนะครับผมแล้วก็รถปี สิบแปด นะครับเลขไมล์ประมาณแสนโลมีการตรวจสภาพมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าล้อแม็กกระทะนะครับผมยางพร้อมใช้งานนะครับ อ่าเป็นตอนเดียวหล่อๆเลยได้สภาพเดิมๆเลยนะครับ อ่าลองมาชมกันครับผม มีแม็กไลเนอร์อันใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันจะเปื้อนนิดนึงก็เดี๋ยววันรับรถก็จะขัดล้างแล้วก็ลงน้ำยาให้นะครับ อ่ะนี่เลยก็สำหรับคันนี้นะครับลดราคาให้สุดๆเลยนะครับผมเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทออกรถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับผมผ่อนเพียง ห้าพัน บาทตลอดสัญญาได้เลยครับสำหรับคันแรกนี้อ่ะมาดูคันถัดมานะครับคันถัดมาอันนี้เหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับสภาพเหมือนกัน เลขไมล์ใกล้ๆกันแต่คันนี้เลขไมล์จะน้อยกว่านิดนึงคันนี้ก็คือเลขไมล์ประมาณ แปดหมื่น กว่าๆกับเกือบ เก้าหมื่น โลนะครับแต่ว่าเรื่องโครงสร้างเรื่อง ล้อเรื่องอะไรต่างๆนะครับเหมือนกันหมดเลยอ่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับตรวจสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนอ่า มีแม็กไลเนอร์อันใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับพรบภาษีมีให้วันรับรถนะครับผมถ้าภาษีขาดต่อก่อนได้สามเดือนนะครับทางเราก็จะต่อให้ใหม่นั่นเองนะครับคันนี้ ให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับผมเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียง ห้าพัน บาทตลอดสัญญาเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะครับผมวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้สามคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็ให้เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นกันชนสีขาวนะครับเขาก็จะ ทำเขาเรียกว่าทำสีมาใหม่นะครับปกติแล้วจะคือจะเป็นกันชนดำธรรมดาเหมือนสองคันที่ผ่านมานะครับคันนี้ก็วิ่งแสนกว่าโลเหมือนกันนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับก็จัดราคาโปรโมชั่นให้เหมือนกันเลยนะครับ สภาพภายนอกเหมือนกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำรับประกันโครงสร้างนะครับผม อ่ะก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับผมเดิมทีเนี่ยรถทุกคันที่ให้ราคามานะครับราคาจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทตามสคบหน้ารถนะครับตอนนี้คือจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากันหมดเลยนะครับผมออกรถฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียง ห้าพัน บาทตลอดสัญญานะครับผมไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่สุดเหนือล่องใต้นะครับอยู่ทั่ว ทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนขอแค่อย่าออกไปนอกประเทศไทยก็พอนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงที่นะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับรวมไปถึงค่าดำเนินการต่างๆด้วยรีบเลยนะครับผมอย่ารอช้าหมดแล้วหมดเลยสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ครับผม สวัสดีครับ